ก็สตาร์ทเมื่อกี้นะครับ 1.7 แอมป์เลยทีเดียวนะครับ โวลต์ตกฮวบเลยนะครับตกไป 12 กว่านะครับ 12 กว่า ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบ กับแนะนำนะครับเจ้าตัวชุดนอนนาอินเวอร์เตอร์ 1,600 วัตต์นะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบการใช้งานพวก เครื่องมือช่างนะครับ อย่าง หินเจียสว่านและก็ไฟเบอร์นะครับ หินเจียตัวนี้ 540 วัตต์นะครับ แล้วก็สว่าน 240 วัตต์ ส่วนไฟเบอร์นะจะเป็น 2,200 วัตต์นะครับ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยจะใช้กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวัตต์จะเกิน การใช้งานก็ เวลาเรา เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ มันจะมีการสตาร์ทนะครับ การสตาร์ทก็คือการมันจะกินกระแสเพิ่มขึ้น 3 เท่านะครับ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัว 1,600 วัตต์ตัวนี้รับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ผมจะ ประกอบชุดเนี้ยผมใส่ตัวป้องกันอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวการใช้งานโหลดเกิน หรือว่าตัวชิโนทามเมอร์นะครับ ถ้าเรา ใช้ไฟเกิน ที่อินเวอร์เตอร์รับได้นะครับ ตัวชิโนทามเมอร์จะตัดนะครับ เพื่อป้องกันอินเวอร์เตอร์ไหม้นะครับ อันนี้ก็จะมาลอง test ให้ดูนะครับว่า ลูกหมูตัวนี้จะใช้กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้ไหม แล้วก็ตัว timer จะตัดไหมนะครับ จับสักครู่ เมื่อกี้ช่วงแรกนะครับ เกิดการตัดนะครับเนื่องจากว่า สตาร์ทช่วงแรกตัวหินเจียตัวเนี้ยมันจะกินกระแสเกินชิโน timer ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 3.5 แอมป์นะเมื่อกี้สตาร์ทน่าจะเกิน 3.5 แอมป์ เขาก็เลยตัดนะครับ ผมจะตั้งใหม่สัก 4 แอมป์นะครับ นี่นะครับ ตัว timer ตัวนี้สามารถตั้งเซตโวลต์ตกให้ตัดก็ได้โวลต์เกินให้ตัดนะครับ มันมีหลายฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ช่วงสตาร์ทนะครับ ช่วงสตาร์ทว่าหินเจียตัวนี้จะกินกระแสกี่แอมป์นะครับ540 วัตต์นะครับ 2.6 แอมป์นะครับในนี้บอกว่า 2.6 แอมป์ นะครับถ้ากระแสเกินหรือว่าโวลต์ต่ำเกินนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เขาจะตัดการทำงานนะครับ ตอนสตาร์ทเขาจะกินไม่เยอะนะครับ กินเมื่อกี้เห็นขึ้นมาประมาณ 2 แอมป์นะครับ ไม่เกิน 2 แอมป์นะครับ ถ้าเกิน 3.5 แอมป์นะครับ ตัว timer ตัวนี้จะตัดนะครับ จะตัดการทำงานเพื่อป้องกันอินเวอร์เตอร์จ่ายโหลดเยอะนะครับ นะครับ ทีนี้ก็มาลองตัวสว่านตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ดูช่วงสตาร์ทนะครับ ว่าเขาจะกินที่เท่าไหร่นะครับ 0.6 แอมป์ตอนนี้กินต่อเนื่องอยู่ที่ 0.4 แอมป์นะครับ 200 โวลต์นะครับ โวลต์ก็ตกมาเยอะนะครับ โวลต์อินเวอร์เตอร์มา 200 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาลองกับไฟเบอร์นะครับ ตัวไฟเบอร์ 2,200 วัตต์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้รับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่ใส่ตัว timer นะครับ อาจจะไหม้ได้นะครับ ตอนนี้ก็แบตนะครับ ก็จ่ายไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แบตตัวนี้ตัวเล็กนะครับ อันนี้เอามาแค่ทดลองให้ดูนะครับ ใช้งานจริงๆก็ต้องใช้แบตลูกใหญ่นะครับ สัก100 แอมป์100 แอมป์นะครับ นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ตัดไปเลยนะครับ แรงดันไม่พอนะครับโวลต์ตก นะครับ ก็ที่ใช้ได้สูงสุดก็มีแค่หินเจียนะครับ หินเจียนะครับสำหรับหุงข้าวนะครับ หุงข้าวก็สามารถหุงได้นะครับ หม้อเล็กๆขนาด400 วัตต์นะครับ หุงได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแบตเตอรี่ต้อง เพียงพอต่อการใช้งานด้วยนะครับ ก็สตาร์ทเมื่อกี้นะครับ 1.7 แอมป์เลยทีเดียวนะครับโวลต์แบตเตอรี่ โวลต์ตกฮวบนะครับ ตกไป12 กว่านะครับ 12 กว่า เนื่องจากแบตเตอรี่ ก้อนเล็กนะครับ แบตเตอรี่ก้อนเล็ก แล้วก็สายเล็กด้วยนะครับสายอุ่นๆเลยนะครับ ใช้งานจริงๆนะครับ ต้องแบตเตอรี่ขนาด100 แอมป์นะครับ100 แอมป์100 แอมป์นะครับ100 แอมป์ค่า C ก็จะสูงขึ้น จ่ายกระแสต่อเนื่องก็ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ผมเอามาทดลองให้ดูนะครับว่า ตัวชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ไหมครับ นะครับ จริงๆตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ตัว 3,500 วัตต์นะครับ ตัวเพียวสายนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ และแบตเตอรี่ก็ต้องถึงด้วยนะครับ ต้อง100 แอมป์นะครับ100 แอมป์ ตัวนี้ก็เป็นชุดเล็กๆนะครับ ชุดเล็กๆสำหรับนอนนานะครับ เปิดไฟทีวีพัดลม แล้วก็พวกสว่านหินเจียนะครับ ไม่เกิน800 วัตต์นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ก็เอามาแนะนำให้ดูชมให้ดู นะครับ อันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม